เอาละค่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะคะมาพบกับช่อง Phoenix Spin กันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะนิกก็พาทุกคนมาอยู่กับเว็บ bk8 อีกแล้วจ้าวันนี้นะคะเราก็เลือกเล่นเกมของค่าย พี จี อีกเช่นเคยนะทุกคนค่ะกับเกมค่าหัวของกัปตันนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะเราไปรุ้นรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะจ๊ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะฟาดค่าหัวของกัปตันนั้นได้เท่าไหร่จ้ามาเลือก bet กันเลยวันนี้นะคะเราพกทุนมาที่ สี่พันสามร้อย นิดหน่อยนะทุกคนนะ bet ไปสองสี่แล้วกันเนาะมาดูจ้ะเอาเป็นว่าขอเป็น bet bet น้อยซอยเก่งแล้วกันไปกันเลยค่ะ ว้าวต่อไหมคะคูณสองจัดไปโอ้ยปังปังคูณสามมาดิครับโอ้โหฟาดไปที่เก้าสิบสองนะคะนัดนี้ไปกันต่อยาวๆเลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนไปกันต่อเลยจ้า ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยโดนอีกแล้วมาดิครับ อืมปังปังค่ะทุกคนครับไปต่อจ้าโอ้ย สวยๆจัดไป ว้าว มาดิโอ้โห โดนอีกไหมนัดนี้อือนึกว่าจะโดนซะแล้วทุกคนมาอย่างสวยเลยนะคะโอเคไปกันต่อจ้ามาลุ้นกันยาวๆรัวๆกันเลยค่ะวันนี้ไปครับไปครับ ว่ายังไงกัปตันโอ้โหทุกคนอย่าบอกนะคะว่าจะว้าวซะแล้วอย่านะคะอย่านะคะ scatter มาไหมเนาะ มาเหอะจัดมาสักทีเร็วๆว้าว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 มาแล้วมาแล้วโดน ทุกคนอย่างล้นน่ะนึกว่าจะเลยไปซะแล้วนะทุกคนค่ะ scatter อีกนิดเดียวเท่านั้นโอเคจ้าจัดไปทั้งหมดสิบการหมุนฟรีนั่นเองสตาร์ทที่คูณสามจนถึงคูณสิบห้านะคะทุกคนค่ะมาเลยครับนัดแรกประเดิมไปแล้วจ้าคูณหกไปแล้วคูณเก้ามาไหมอืมหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนั่นเองนะจ้าไปต่อจ้าคูณสามจัดไปคูณหกมาดิครับโอ้ยคูณเก้าจัดไปอือหือปังค่ะทุกคนนัดนี้คูณสิบห้าโอ้โห ไม่โดนนะคะคูณสิบห้าคูณเก้าก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะจัดไปค่ะนัดนี้สวยๆห้าร้อยหกสิบแปดกันเลยจ้าโอเคค่ะไปกันต่อเลยนะคะทุกคนจัดไปอือคูณสามคูณหกมาดิครับว้าวนัดนี้สวยมากทุกคนคูณเก้าคูณสิบห้ามาไหมจัดไปโอ้โห ต่ออีกดิครับอือ รางวัลก้อนโตกันเลยนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะไปต่อเลยจ้ามาดิครับก็มาดิครับว้าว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 ดูนะคะนัดนี้ดูความปังนะคะระดับเมกะกันเลยนะจ๊ะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ สองพันสามร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะโอ้โห ยังเหลือตั้งหกการหมุนฟรีอย่าบอกนะคะซ้อนซ้อน เลยไปเฉยนะนึกว่าจะซ้อนฟรีเกมซะแล้วโอเคไปต่อสองแปดสวยๆ คูณหกจัดมา อือหือได้อยู่คูณเก้าไปต่อ จัดไปเลยครับ คูณสิบห้ามาเลยครับ สิบห้าสักทีนึง โอ้โห โดนอีกแล้วอ่ะทุกคนคะ รางวัลก้อนโตของเรามาอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้โห สุดยอดมากค่ะ วันนี้ทุกคนปังสุดๆนะคะ มงลงมากค่ะวันนี้ จัดไปค่ะ เจ็ดร้อยสอง เบาๆนะ อือหือ จัดไปค่ะ อีกสามการหมุนฟรีสิบอ้ายเลยไปนะทุกคนนะ มานะครับ scatter scatter เลยอีกแล้วสองอันแล้วนะ อันสุดท้าย scatter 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 โอ้โห ทุกคนเลยแบบพอดิบพอดีมากอะทั้งสองเลย มาลุ้นกันยันนัดสุดท้ายนะทุกคนคะ จัดไป โดนไหมครับ โอ้โห สวยๆ คูณหก อือหือ สองร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ จัดมาจ้า รวมรางวัลอยู่ที่เท่าไหร่เนาะวันนี้ โอ้ย ฟาดไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะทุกคนคะ บอกเลยว่าปังสุดๆจ้าเกมนี้กับเกมของค่าย พี จี นะคะ ราคาหัวของกัปตันนั่นเองจ้า โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง PHOENIX SPINS กันด้วยเลยนะจ๊ะ หรือถ้าใครสนใจเกมนี้นะคะ ติดต่อที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย